สวัสดีครับเพื่อนๆชาว ที เอ็ม เอ็น นะครับ วันนี้เราจะมาดูรีวิวจาก Honda Collection Hall Japan นะครับ นั่นก็คือรุ่น NR ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง กันนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นตำนานลูกสูบวงรีนะครับ เป็นเครื่องยนต์ วี สี่ เก้าสิบ องศานะครับเพื่อนๆ เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ซีซี แปด วาล์วนะครับ ดี โอ เอช ซี นะครับ เจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าหรือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับ มีน้ำหนักรวมอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสี่ กิโลกรัมนะครับเพื่อนๆ เขาว่ากันว่าในไทยมีไม่กี่ลำเท่านั้นนะครับ แล้วก็ผลิตทั่วโลกที่ สามร้อย คันหรือเปล่านะครับ ถ้าแอดจำไม่ผิดนะครับเพื่อนๆ โอ้โห โคตรหล่อ โคตร limited edition เลยครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับ โปรอาร์มนะเพื่อนๆ ดิสหน้าคู่นะครับ ท่อออกตูดอย่างหล่อ นะครับ เห็นเขาว่าในไทยนะครับ เป็นมีเจ้าของคือเป็นเจ้าของ เป็นเจ้าของชาวญี่ปุ่นนะครับ มิตซูบิชิอะไรสักอย่างเห็นมีเพื่อนๆเคยถ่ายรูปมาให้ดู นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ไปเจอรุ่นนี้ในไทยมาขอดูหน่อยครับ หรือเพื่อนๆท่านไหนครอบครองอยู่ขอชมแบ่งปันเพื่อนๆชาว ที เอ็ม เอ็น ดูหน่อยนะครับ หล่อจัดๆนะ รีวิวสั้นๆเพียงสองนาทีนะครับ ถ้าเพื่อนๆชาว Honda ท่านไหนชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆ คลิปโคตรสั้นเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ โคตรหล่อ สวัสดีครับ